ครอบครัวบันเทิงนะครับวันนี้อยู่กับคุณชายจันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีครับครับ
จากดาวเกี้ยวเดือน หล่อมากตัวจริง พูดหล่อ
หนูเห็นใครมาพี่ก็ชมหมดอ่ะพี่มีมั้งไหมแบบว่า
เอ็งมาแล้วพี่เคยชมอ่ะ
พี่ก็บอกหนูว่ามาแรกๆโก้หน้าตาดีนะ
ไม่เคยพูด
นี่
คุณชายจัน
ครับ
ดาวเกี้ยวเดือน
ครับ
บุคลิกในละครเป็นยังไงเรื่องนี้คนฮิตติดตลาดกันทั่วทั้งประเทศ
ใช่ครับ ก็บุคลิก
ไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ
ก็จริงๆก็มาจากตัวจริงนะครับ ดูดี
เหรอ
ใช่หน้าตาดีดูแบบว่าดูดีตลอดเวลาใช่ครับ
จริงป่ะ รอครับ รอ
ใช่ครับ
ไม่ ตัวจริงเขาทะเลนมาก
คือจริงๆในเรื่องต้องเป็นคุณชายต้องเป็นคนที่แบบนิ่งๆแบบมีเขาเรียกอะไรดูดีมีชาติตระกูลศึกษามีการศึกษานิดนึงครับ ก็จะค่อนข้างต้องแบบต้องมีฟอร์มอยู่ตลอดเวลาครับ
ยากไหมยากไหม
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยบางทีก็ต้องเท้าจิกเอาไว้เพราะว่า
เหนื่อยใช่ไหม
<laughs> เราเล่นอะไรมากไม่ได้ครับ
อ๋อเป็นยังไงหลังจากเรานี่
ครับ
on air ไปไม่นานจะจบอีกแล้ว
จะจบแล้วครับจบ
เร็วมาก
ใช่ครับ ก็จบเดือนตุลาคมครับ
ต้นเดือนนี้ก็จบแล้วเป็นยังไงกระแสตอบรับเรื่องนี้อีกแนวหนึ่งแบบของอั้มแบบนี้
ใช่ครับ ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ดูก็จะบอกว่าเป็นละครที่น่ารัก ดูแล้วสนุกดูแล้วสบาย ภาพสวยเทคนิคเยอะ ครับ ดูแล้วนี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ยนี่คุณชายเหรอ
<laughs> นี่คือเทคนิคในการถ่ายทำของเราเล็กน้อยครับพี่ยุทธครับ
อ๋อไม่เขาบอก
ในการเรียกอารมณ์ทักษะ นะครับ
ไม่เขาบอกว่า
อันนี้เป็นฉากตกน้ำในเรื่องครับ
ในกองเนี่ยเป็นทำตัวเป็นมาเฟียหาพวกแกล้งชาวบ้าน
โอ้ยอย่าเรียกว่าหาพวกกันเลยครับ เรียกว่าในกองผมเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้ คือทุกคนพร้อมที่จะแบบว่า
เพราะ หักหลังกันได้ตลอดเวลา
หักหลังกันได้ตลอดเวลาครับ อย่างไรวัน
เพราะเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่า
คือเป็นคนไม่มีใครคบมาครับ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับก็ประมาณนั้นครับ
นี่ไงฮะ
คือในเรื่องเนี่ย ผมก็ต้องตกน้ำแล้วจินนี่เขาก็มาแกล้งด้วยการขี่คออันนี้เราเล่นกันครับ
นี่สนิทกันใช่ไหม
สนิทกันครับ
คือความจริงไม่ได้เล่นด้วยกันมาหลายปีนะ
ก็จริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนครับพี่ยุทธแล้วก็เริ่มเล่นเรื่องแรกด้วยกันคือเลดี้เยาวราช เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วครับ
แล้วก็บังเอิญไม่ได้เล่นด้วยกันอีกเลย
ใช่ครับ
มาเจอกันอีกทีเรื่องนี้
ใช่ครับเจออีกทีปุ๊บ
ปรากฏว่าเคมีเข้าเลย
ใช่ครับ เจออีกทีเพื่อนก็แต่งงานไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ต้องเต้น เป็นฉากที่แบบเขาจะแบบ เรียกเราขึ้นไปเต้นเพื่อให้เรารู้สึกแบบเราสบายใจจากงานอะไรเงี้ยไม่เครียดครับ
แล้วในฉาก
ในเรื่องเนี่ยเจนนี่จะพยายามบอกว่าคุณชายเต้นซีอ่ย่ามัวแต่เก๊กรออย่างง้นอย่างนี้เจนนี่พยายามจะเต้นแต่ใน
ใช ครับ ใช่ครับ
คุณชายก็เหมือนจะเต้นไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากเต้น
ใช่แต่ในความเป็นจริง
ครับ
คนนี้เป็นคนสอน
คนสอน ไบร์ทมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดู สอนไบร์ทเต้น
ครับ
ตายละ
อ่ะ
พี่โก้เร็วมาด้วยกันเลย
ไม่ก็ไม่ต้องเอาก้มลงไป
คือจริงๆวันนี้ที่สอนเจนนี่เต้นเพราะว่าคือตอนแรกอะดูเจนนี่เต้นแล้ว แล้วจังหวะเจนนี่ไม่ได้เลย คือเรียกว่าจังหวะนรก
ว่าเรา
ทำไมวันนี้อาจจะลกยังไงอ่ะ
มากครับ
เดี๋ยวดูแล้วกันเนี่ยยิ่งกว่า
เจนนี่เต้นไม่เข้าจังหวะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบต้องใช่
จริงเหรอ
คือในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องเต้นยั่วเราใช่ป่ะครับเต้นยั่วแบบว่าเราต้องเห็นภาพว่าเจนนี่เนี่ยในจินตนาการคือเต้นยั่วแบบหลอกล่ออะไรเงี้ย
อ๋อเต้นยั่วเต้นยั่วนะ
เต้นยั่วไม่เป็น
ไม่ได้แบบภาพผู้หญิงใช่
จังหวะนรกมาก
ใช่ครับ
คือยังไงจังหวะนรกลองไปทำให้ดู
เต้นยั่ว
ดีฮะอันนี้คือยั่วโมโห
อันนี้เอาเวทีเลย
จังหวะนรกดูที่
อะไรนะ
จังหวะนรกเป็นยัง ลองนึกภาพเจนนี่แบบเต้นไม่เป็นยั่วไม่เป็น ก็เลยต้องให้อั้มสอน
ใช่ครับผมก็เลยต้องเป็นออกแบบท่าเต้น
ยังไง
ยังไง
ในกองอย่างเช่น
เลยเชิญเลยค่ะ
ออกมาตอนแรกกูก็ต้องแบบว่ายั่วขามา
พี่นุ้ยแล้วพี่นุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยนี่ยั่วมา
อ๋อ นี่แน่
นี่
แน่
นี่ ได้ไหมครับนี่ปุ๊บ
อ่ะโอเค อ่ะแน่
แล้วก็อ่านอกปึ๊บปึ๊บ นี่ปึ๊บ นี่แล้วก็ท่านี้
ไอ้นี่คือสรยุทธ์จะทนไม่ไหวแล้ว
นี่
ไม่ต้องละ
พี่ยุทธเชิญนะครับพี่ยุทธครับ
สรยุทธ์ออกตั้งแต่มีตัวแทน
เข้ามาเลย สิ่งที่พี่ไม่กล้าแสดงออกทำเต็มที่
อันนี้ที่ข่าวว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เหมือนกันนะครับ
อ้าวไหนอั้มสอนใหม่
ยังไงยังไงยังไง
ตาดาดาตาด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 า
น่า
เฮ้ย
ไงอะไรอีกอ่ะอกฮะฮะ
อึ๊บ อึ๊บ ก้มลงก้มลงคุกเข่าคุกเข่าครับคุกเข่า
ภูเขา
คุกเข่าได้ไหม นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันหัวหลุด
หัวหลุดมาละยุ่งละ
โอ้
อันนี้เป็นตัวอย่าง
นี่เปิดหัวออกมานี่พังงะกันเลยนะ
เฮ้ยเวลาแต่งชุดนี้นึกด้วยว่าเป็นพี่ สะดิ่งสะดิ่งแล้วเกิน
เสียงร้อน
เอาอ้ำอันนี้สนุกกันหน่อยอ้ำแล้ว ถ่ายภาพเต็ม
สู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนน
พ่อเขาได้มากครับ
อึ้งเลยอ่ะอึ้ง เจอสรยุทธ์อึ้งเลย
วันหลังต้องให้ไปสอนเจนนี่แล้วเหรอครับนะ
ฮะ ไหนบอกสอนเก่งนะอึ้ง
นี่บอกได้เลยนะว่าอันนี้มันมีชุดอยู่นะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีชุดอยู่ข้างในอยากให้เห็นตัวตนที่แท้จริงมัน
ทำไมฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วตั้งแต่ตอนจะใส่ชุดในห้อง
เป็นไง เป็นไง
เฮ้ย
คุณสรยุทธ์หักมือด้วยมีหักมือด้วยคุณสรยุทธ์มีหักมือด้วย
ไม่เอากลับมาเรื่องละครดาวเกี้ยวเดือน
ครับ
ในเรื่องเนี่ยสุดท้ายลักษณะก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะเป็นตัวนำเรื่องในแง่เขาจะตามหา เชื้อ
ครับ
ที่มีคุณภาพ
ครับ
เพื่อจะมามีลูกโดยไม่อยากมี
เพื่อจะเป็นการผสมเทียมโดยที่ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีสามี
สามีใช่ครับ
แล้วยังไงคุณชายยังไง
คุณชายคือตอนแรกก็คือจนถึงตอนท้ายเนี่ยคุณชายจะไม่รู้เรื่องเลยก็คิดว่าเขาตั้งใจที่จะมาช่วยเราเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่หม่อมแม่เลือกมาให้ครับ เราคิดว่าเขามีน้ำใจเฉยๆแล้วพอตอนหลังก็เริ่มรักแล้วพอตอนท้ายก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเขาเข้ามาเพราะว่าต้องการ
ฮะ
เชื้อ อันแข็งแรง อันมีคุณภาพอย่างเงี้ย ครับ
คิดยังไงสตอรี่คนประพันธ์เรื่องนี้
มันก็เป็นเนื้อเรื่อง ที่ทันสมัยนะครับเป็นเนื้อเรื่อง
มันเรื่องจริงในสังคมปัจจุบันได้เหมือนกันนะ
ที่ค่อนข้างเข้ากับยุคสมัยใช่ครับ คือบางคนเนี่ยคิดว่า
คือสมัยที่คนไม่อยากเจอแต่งงานเยอะ
ใช่
ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันไม่ต้องมีสามีไม่ต้องมีพ่อก็ได้ครับ
แต่ว่าอยากมีลูก ค่ะ
เพราะฉะนั้นอั้มเล่นเรื่องนี้ถูกใจเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ่ายนานไหมเรื่องนี้
ก็ไม่นานครับนี่เป็นฉากกดน้ำกันครับ
เนี่ยโดนแล้วกดน้
ฉากอะไรเนี่ย
ฉากกดน้ำกันครับ
ในฉากนี้เป็นฉากทำไมต้องกดน้ำ
ต้องดูในที่หน้าคือเราเนี่ยโดน น้องหญิงยายาหญิงครับสาดน้ำส้มใส่แล้วในน้ำส้มเนี่ยมียาปลุกเซ็ก อยู่ด้วย
โอ้โห
ซึ่งทำให้เมื่อเราอยู่กับนางเอกแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบฤทธิ์ยามันออกเลยครับ
อ๋อคือแค่ศาสตร์ก็ได้แล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้
ใช่ แค่สาดแล้วเราเผลออ้าปากพอดี
ดูเหมือนว่า
สาดน้ำส้มใส่แล้วเผลออ้าปาก
อ้าปากพอดี
พี่จะสนใจเรื่องนี้พอสมควรนะพี่นะ
ไม่แค่ศาสตร์ไงเดี๋ยวนี้
อ๋อ อย่าให้รู้นะในรถ
อ๋อมันก็เลยเกิดฉากนี้ขึ้นมา
ใช่ครับคือเขาก็มาสงบสติอารมณ์เรา
ต้องจับกดน้ำเพื่อให้ คือ
ให้อาการมัน
อย่าหืนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เพราะฉากนี้ก็จะต้องหื่นมากแล้วนางเอกก็จะต้องแบบ
โอ้ยเล่นดีอ่ะนี่ขนาดตัวอย่าง
คือเขาเอา inner ข้างในมาเล่นครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้เล่นอะไรเลย
ฮะ อ้าวไม่ได้อะไรเลยฮะ ไม่ได้เล่นอะไรเลย
คือแล้วนางเอกเนี่ยพอเข้าไปใกล้ปุ๊บก็เจอผู้ชายเข้าใกล้ไม่ได้ เลือดกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนผู้ชายที่แบบผู้หญิงเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าว
ก็เป็นฉากน่ารักน่ารักกัน
โอ้เขาเขียนบทได้สนุกสนานมาก
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับตอนถ่ายฉากนี้ ก็แทบจะไม่เป็นอันถ่ายครับ
คือ
มันขำไหมครับเพราะมันต้องเล่นอารมณ์แบบคนหื่นอารมณ์แบบ เนี่ยครับ
คือเล่นกับเจนนี่ก็ขำใช่ไหมสนิทกันไง
ใช่ครับ
ไหนๆมาเรื่องเล่าเช้านี้
แต่นี่ก็เป็นการแก้แค้นกันเล็กน้อยก็พยายามกด
ขอช็อตแบบมองตาซึ้งๆกับโกได้ไหมพิสูจน์การเป็นนักแสดงของอั้ม
ซึ่งตีโน่หนูเป็นเจนนี่
เจนนี่ตะกี้
จูบกันเลยฉากเอาสารจูบกันได้ไหม
ผมพอดีผมถนัดแต่ฉากบู๊ครับได้ไหมครับ
บูไม่เอาบูไม่เล่นเลยจะจูบเนี่ย
โก
กลางรายการเลย
ไม่เอา
พี่ส่งตัวแทนให้นี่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 
ให้เป็นฉาก มา
มีหัวผมใส่ป่ะครับ
ไอ้นั่นรีบมาเลย
อย่าตุ้งติ้ง มืออย่าหักมืออย่าหัก
ฉากซึ้งฉากซึ้งฉากซึ้ง
ฉากซึ้งไม่ต้องจูบจูบตบ
เก็บมือก่อนเก็บมือ
ไม่จูบไม่
แล้วเดี๋ยวมีคิวบูนิดหน่อย
ตบจูบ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 
ไม่เอาตบจูบตบอะไรเรา
สมมติช่วยนางเอกช่วยนางเอก
อันนี้เขาถนัดมากบทอย่างนี้
ช่วยนางเอก
ตบจูบถนัดมากเล่นนี้พี่อินเลย
จริงป่ะ เหรอ
อยากชอบดูเขาเล่นบทนี้มากตบจูบ
ครับ ตบก่อนแล้ว
เฮ้ยอะไรหนาเรา
โอ้ยโอ้ย
แก
เจนนี่มาระวัง
โอ้ย
อันนี้ฉากหลบกระสุนครับ
นี่เป็นไงเป็นไงเด้งตัวขึ้นมาเป็นไง
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมแล้วจูบแล้วจูบ
นี่ มา
แล้วจูบ
ไวโอเลต
หายใจแรงเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันต้องล้วงมันต้องล้วงเข้าไปข้างใน
เขาติดข้างนอกก็ได้
อ๋อติดนอกได้เหรอ
ติดข้างนอก
ก็ได้ครับ
หนูก็จะล้วงนี่ไงจะล้วงเข้าไปข้างใน
นี่เขาเรียกว่าละลาบละล้วง
ไม่ใช่นึกว่าเป็นแบบละครไงต้องติดข้างในไม่ให้เห็นไง โอเคนะติดเรียบร้อยมา
พอแล้วครับแอนฟิลแอนฟิล หายใจแรงแล้วไง
อ่ะหอมปากหอมคอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วจบเรื่องนี้มีอะไรต่อ
อ้าวนี่หนูไม่ได้คืนเหรอเนี่ย ตกลงหนูไม่ได้คืน
ไม่เอาเวลาหมด
โอเคโอเค
เรื่อง
มี
ฮะ
อันนี้เขารออยู่ครับ
เรื่องจบเรื่องนี้มีละครต่อไปเรื่องอะไร
ไฟในวายุครับ
ไฟในวายุเสร็จหรือยัง
ครับ กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
กำลังถ่ายทำงานก็
ครับ กับน้องแมทครับ
กับน้องแม็กพีรณี
ใช่ครับ
งานก็ไม่ได้หยุดเลยเหมือนกันนะ
ครับ
หอบเหมือนกันนะนึกว่าแน่ หอบไม่มีอะไรนอกจากจะให้ปิดท้ายกับท่านผู้ชมฝากละคร คือน่าเสียดายวันก่อนที่เจนนี่มาเนี่ยอั้มติดอยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะได้มาพร้อมกัน
ครับ
และคาดกับผมมาหลายทีละครหลายเรื่องละ
คือ
เล่นตัวมาก
ไม่ใช่เรื่องตัวเขาไม่อยาก
ขนศึก
ตั้งแต่คุณศึก
มาเจอพี่หรือเปล่า
เป็นไปได้วะทำไม
เขาไม่รู้ทำไมถามเขาสิ
คือพยายามจะชวนมาขุนศึกก็ไม่มาอะไรก็ไม่มา
ก็อยากมาหลายทีแล้วครับเนี่ยเพิ่งมาได้
มาแล้วรู้สึก
ดีใจมากครับ
ว่าคิดถูกหรือเปล่าฝากกับแฟนละครเชิญฮะ
ก็ฝากแฟนๆละครช่อง3ด้วยนะครับคืนนี้ดาวเกี้ยวเดือนเป็นตอนที่สนุกมากแล้วก็จะเดินทางไป ในหลายๆที่เชียงใหม่แล้วก็มีเหตุการณ์ซึ่งเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแล้วก็ตลกแน่นอนครับ
ติดตามนะครับติดตามพุธพฤหัส
อย่าลืม ชมกับดาว ครับ
นะ
กับดาวเกี้ยวเดือน
แน่ต้นเดือนตุลาคมก็จะจบแล้ว
อย่าลืมดูนะครับ ครับ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณอั้มด้วย
ครับ
นะครับ
จะทำอะไรเขาอ่ะ
นี่การปลูกไม่ได้ทำอะไร
โอเควันนี้มาร่วมสนุกกันนะฮะวันหลังก่อนละคร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
on air มาสักครั้งนะ
เราจะลากันไปด้วย
ได้เลยครับยินดีฮะ
หญิงลีเต้นทั้งหมดเต้นทุกคน มา
ไปเลยอ้าวไปเลย
เรา
เต็มที่อ่ะ
ลงคุณยาย
นี่เต้นเหมือนลูกสาวในฝันมากเลย
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
สวัสดีครับ
ยอม แล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า